เก็บเมล็ด Ario Hybrid Graft นะครับ เก็บล้างไม่ค่อยทันนะครับ สุกนานจนแห้งเลย อันนี้ผมพ่นไตโคเดอร์มาเป็นประจำนะครับ ก็จะมี เชื้อราไตโคเดอร์มาขึ้นอยู่ที่ฝักได้นะ ก็จะช่วยรักษาไม่ให้ฝักมัน เน่าเละนะครับ มันจะเน่ามันจะแห้งไปเลยนะ เป็นข้อดีของการใช้ชีวพันธุ์ไตโคเดอร์มานะครับ อันนี้เดี๋ยวแต่เราก็ต้องไปล้างให้สะอาด เอี่ยม นี่ครับ ผมก็เก็บพอประมาณนะ ไม่เอาเกลี้ยงนะครับ ไม่ขุดเกลี้ยงนะ เท่าไหนก็เท่านั้น ที่ตกก็เดี๋ยวก็ขึ้นอยู่โคนต้น อันนี้จะเก็บยังไง โอ้ พอได้ไหมเนี่ย เท่าไหนเท่านั้นครับ กาบตั้งแต่ต้นเท่าหัวไม้ขีดนะ โอเค เท่านี้พอ